สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับพลอยแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปลงเนาะอ่าทุกคนอาจจะเห็นอะไรอยู่บนหน้าผากพลอย ซึ่งมันก็คือการจังปยองนะคะ คือวันนี้พลอยทำขวัญไงคะก็เลยต้องจังปยอง อันนี้ก็คืออ่า <laughs> ย่าหัวเราะ
ยองนะก็เนี่ย
ย่าบอกอ่าอันนี้ป้าไม่ใช่ป้า ย่า ย่าบอกว่าอันนี้คือการขีดยอง ก็คือเอาขี้เถ้าสีดำมาทำเป็นรูปนี้อยู่บนหัวเวลาพลอยทำขวัญ ซึ่งวันนี้ก็ทำเพราะว่าแม่จะทำให้ทุกปีอะไรก็ไม่รู้ ก็ทำให้ทุกปีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับการทำขวัญของพลอยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ กับผ้าปักของเมี่ยนเราค่ะ ซึ่งวันนี้พลอยจะพาให้ทุกคนมาเห็นผ้าปักกว่าที่เราจะได้แต่ละผืนนะมันยากเย็นขนาดไหน มันยากมากทุกคน ปักไม่ง่ายเลย ซึ่งทุกคนที่เป็นเมี่ยนคงจะรู้ว่ามันปักยากมาก มากที่สุดถึงมากที่สุด เพราะว่าพลอยก็ก็ปักไม่เป็น เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปชม ผ้าปักของ ย่าพลอยเอง เพราะว่าย่านั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราพาไปดู แต่แต่วันเนี้ย เราจะมีความพิเศษกว่านั้นก็คือเราอ่ะจะให้ย่าเราอ่ะทำสิ่งสิ่งหนึ่งจากผ้าปักเมี่ยนอ่ะให้พลอย ซึ่งไปเราไปชมกันเถอะ คนลายปักแรกก็คือลายปักแบบชงดับยัดหรือชงยัดค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าเราจะใช้วิธีการปักแบบตัวคูณทับๆกันแบบนี้ทุกคนเห็นชัดปะ เนี่ย ซึ่งมันก็จะปัก ง่ายสุด เพราะว่าเด็กๆทุกคนจะปักเป็นพ่อแม่ พ่อไม่ได้สอนเนาะแม่สอนหรือย่าสอนให้ปักลายเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะหัดปักผ้าก็ต้องปักลายนี้ให้เป็นก่อนแล้วค่อยปักลายอื่นนะคะ ส่วนลาย ลายเนี่ย เขาเรียกว่าลมมางเจาะเมียนหรือว่ารอยเท้าเสือ พลอยอะดูยังไงก็ไม่เหมือนรอยเท้าเสือ เพราะว่าพลอยจินตนาการเป็นดอกทุกอย่าง จะเป็นดอกสำหรับพลอยหมดเลยเออ อันนี้ก็ การปักแบบ ชงดับยัดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือแบบที่สองค่ะทุกคน การปักแบบชงทิวนะคะ อันเนี้ยกลัวลายนี้เหี่ยวหิว
สดอกสบเปียงนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ละ
ทำลาย เหี่ยวส้มนั่นเจ๊
ส้ม
ส้มอันนี้อ่ะยังกว่า
อ่ะ
อันนี้ยากนะคะ ยากที่สุดไหมคะกู
น่าอยู่ยากน่าอยู่ยาก
กูบอกว่ายากหมดไม่มีอะไรไม่ยากค่ะ
ไม่ต้องยาก
การปักนี่ยากทุกลายค่ะ
นี่
เดี๋ยวเราไปดูลายที่สามเลยค่ะ
ยิ่งตะปัง จง สิ่งที่ดีหัวน้ำยาก
<laughs> ลายที่สามเป็นลายในการปักที่ใช้ลักษณะการปักแบบ แบบอะไรนะคะกู เนาะเนาะหยงยงเนาะ
ส่งเซต
ชชงเซตคืออะไรอะ
เดี๋ยวก็สุกเปียง
ศพยังคืออะไร
ง่ายเดี๋ยวสุกเปียงง่ายสุกเปียง
ศพ
ไม่ก้องหรอกก้องเจน
ศพ ศพยังอันนี้คือลายอันนี้
มา ดอกมาฟักเนี่ยดอกมาฟัก
อันนี้คือลายแบบศพยังคือทุกคนแปลเองนะคะ <laughs> เรียกง่ายๆว่าศพยังจำกะแต่การปักอะเราปักแบบยังไงนะกูปักแบบชงทิวไม่ใช่ชงทิว
ส่งเจียม
ชงจมใช่ชงเจียม สิ่งที่ได้ก็คือคือ นี่ค่ะ choker ค่ะทุกคนย่าพลอยปัก choker ให้เพราะพลอยอยากได้ choker อันนี้ย่าใช้เวลาปักหนึ่งวันเองค่ะเร็วมากทุกคนคือแบบมันรวดเร็วทันใจมากใช่ไหมคะกู กูปักเร็วมากเลยอ่ะ
เร็วมากเลย หนึ่งวัน
ใช่ หนึ่งวันใช้เวลาหนึ่งวันในการทำนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวพลอยจะโชว์ลายให้ดูก่อนอันนี้ ลายเนี้ยเราใช้การปักแบบชงชงชง ชงทิวค่ะใช่ ชงทิวอันเนี้ยจะความยากระดับที่สองเลยเนาะทุกคนต่อไปพลอยมีอีกอันนึงเพราะว่าพลอยโลภมากพลอยให้แม่ปักให้ก่อนหน้านั้นแล้วอีกอันเป็นการปักแบบนี้การปักแบบชงดับยัดค่ะอันนี้ก็สวยเหมือนกันแต่พลอยจะใส่อันที่กูปักให้ก่อนนะอันเนี้ยทุกคนเราใส่เป็น choker อย่างเงี้ยมันก็สวยมาก เนี่ยเราจะได้มีเครื่องประดับเพราะสวยมากเครื่องประดับเมี่ยนเราใช้เป็นเงินใช่ไหมแต่ว่าเราเงินมันก็หนักเนาะเราก็แบบใส่แบบ choker แบบเนี้ยสวยๆเนี่ยกูสวยไหม
สวย
สวยอยู่นะทุกคนสวยอยู่ก็คือสวยมากไม่ใช่ <laughs> คือสวยค่ะทุกคนเนี่ยลายปักเนี่ยถ้าเราอยากได้แบบเก๋ๆแล้วก็หันด้านนี้มาแต่ถ้าเราอยากได้แบบ น่ารักแบ๊วๆแล้วก็หันไอ้ตรงเนี้ยมาไว้ข้างหน้ามันก็จะสวยเหมือนกันเนี่ยกู สวยกู
สวยเหมือนกัน
กูหัวเราะเลยอะ <laughs> ถ้าใครแบบ เห็นแล้วอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะทุกคนทำไม่เป็นให้ให้ย่าปักให้ให้แม่ปักให้ได้เหมือนพลอยเนี่ยให้ย่ากับแม่ปักให้ อันนี้ของแม่เนี่ยก็จะสวยเหมือนกันอันนี้ทุกคนที่พลอยคิดจะทำ choker อันเนี้ย <laughs> เพราะว่า
เขาเปียปัวควางของมันเดียปัว
ค่ะแป๊บนะทุกคนค่ะมาต่อแล้วนะคะสิ่งที่พลอยคิดอันนี้ choker ลายปักเมี่ยนใช่ไหมพลอยคิดขึ้นมาเพราะว่าพลอยอ่ะกะว่าอยากจะไปงานจับมือ บี เอ็น เค อย่างเงี้ยแล้วพลอยก็กะว่าจะให้เขาจดจำในการใส่ชุดเมี่ยนแบบนี้ทำทรงผมแบบนี้เลยแล้วก็หาเครื่องประดับคือแบบเวลาเราไม่ใส่ใช่ไหมมันก็จะดูโล่งๆคอพลอยก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราทำเครื่องประดับขึ้นมา ใส่คอตรงเนี้ยมันน่าจะดูมีอะไรไงพลอยก็เลยคิดอันนี้มาแล้วก็ให้ย่าพลอยปักให้ซึ่งมันก็น่ารักนะคะ ทุกคนสามารถทำตามกันได้ ดี ไอ วาย เก๋ๆได้ที่บ้านง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นอกจากเราจะได้เห็นโชเกอร์ของเราแล้ว ลายปักเมี่ยนเราแล้ว เราก็ได้รู้วิธี วิธีการปักผ้าไม่ใช่ เขาเรียกว่าลักษณะของการปักผ้าซึ่งมีด้วยกันสามแบบก็คือการปักแบบ ชงอย่างแรกนะคะ ชงดับยัดอย่างที่สอง ชงทิวแบบที่สาม ชงเจียมนะคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้มากมาย แล้วก็ได้ไอเดียเก๋ๆไปทำ โชเกอร์แล้วนะคะ อยากปักแบบไหนก็ได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ไก่เยอะมาก ตอนนี้คือแบบ นี่ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็พบเจอกันได้ใหม่ใน คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย